การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบรอบด้านต่อวิถีการใช้ชีวิต บริษัท TOA Paint ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือ TOA จึงเร่งระดมสรรพกำลัง ส่งมอบความช่วยเหลือด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง ด้วยเจตนารมณ์ที่มุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจ ควบคู่การดูแลสังคมอย่างยั่งยืนและรอบด้าน ด้วยภารกิจ TOA ไม่ทิ้งกัน สู้ภัยโควิด สิบเก้า พร้อมกับส่งกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ทีโอเอ ยังพร้อมเคียงข้างพนักงานด้วยความห่วงใยในสุขภาพ และความปลอดภัยของทุกคน เพราะเราไม่เคยทิ้งใคร เราพร้อมเคียงคู่พันธมิตรทุกภาคส่วน เพื่อให้คนไทยและประเทศไทย ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้โดยเร็ว TOA ไม่ทิ้งกัน สู้ภัยโควิด สิบเก้า